QTaymee มาแล้วนะครับ ใช้มา 1 เดือนเต็มๆครับกับ Xperia 5 Mark III นะฮะ ก็เป็นเรือธงที่เรียกว่าเป็น Compact แล้วกัน 1 ตัวเลยที่น่าสนใจมากๆจาก Sony บอกเลยว่าโดยรวมเนี่ยเหมือนกับ Xperia 1 Mark III เลยนะครับ ในขนาดที่เล็กลง แต่ว่าจะมีอะไรที่ลดลงไปบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมรีวิวนี้กันครับ ใน part ดีไซน์นี่เหมือน Xperia 5 II เลยนะครับ สิ่งเดียวที่จะแบ่งออกจากกันได้ก็คือโมดูลกล้องหลังที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง เพราะว่ามีเลนส์ Periscope อยู่นะครับ ที่เหลือก็เหมือนกันหมดเลย ฝาหลังเป็นกระจกเงานะครับ ด้านหน้าก็ดีไซน์เดิมมีขอบบนล่างเล็กน้อยครับ และเฟรมเครื่องก็เป็นอลูมิเนียมเงา ปุ่มทุกอย่างก็มีมาให้เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ส่วนตัวคิดว่าปุ่มเยอะไปด้วยซ้ำนะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นที่สแกนนิ้วด้วยในตัว มีปุ่ม Google Assistant ครับที่ผมว่าจริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะปุ่มนี้ และปุ่มชัตเตอร์กล้องเอกลักษณ์ของ Xperia เขาครับ ช่องใส่ซิมด้านซ้ายแบบดึงออกเองได้เลยเหมือนเดิมนะครับ ใส่ซิมได้ 2 ซิมแบบไฮบริดครับ ด้านล่างเป็น USB-C ด้านบนยังมีที่เสียบหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยอ๋อแล้วก็ยังคงมีไฟ LED แจ้งเตือนที่บริเวณขอบจอบนให้อีกด้วยครับ ในการจับถือเครื่องบอกเลยสำหรับผมให้เป็น Compact Phone ได้เลยตัวนี้ก็คือเล็กแล้วก็แคบนะครับทำให้ถือได้ง่าย น้ำหนักตัวเครื่องก็เพียง 168 กรัมเท่านั้น ใครที่ชอบสมาร์ทโฟนพกง่าย นี่คือใช่เลย สเปคใช้ชิป Snapdragon 888 5G นะครับ ของผมเครื่องนอกเนี่ยก็ใช้ 5G ได้ปกติครับ มีแรมอยู่ที่8 GB ลดลงมาจาก Xperia 1 3 นะครับ ที่ให้มาถึง 12 ความจุตัวเครื่องของผมคือ 256 GB นะครับ นี่คือสเปคตัวที่เรียกว่าท็อปละของ 5 iii สเปคนี้ก็ถือว่าแรงนะครับ แต่เทียบคะแนน Geekbench เนี่ย ถ้าเทียบกับ Snapdragon แบรนด์อื่นๆ ก็ถือว่าตามหลังอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาเล่นเกมนั้นสามารถปรับโหมดได้สูงสุดนะครับ รวมไปถึงเปิด High Frame Rate ด้วยสำหรับเกมนี้ Marvel Super War นะครับ สามารถเล่นได้ลื่นเลยไม่มีกระตุกเลยนะครับ แต่ว่ามีความร้อนที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ บริเวณตัวเครื่องทางด้านบนนะฮะ ก็จะมีความร้อนที่มากกว่าจุดอื่นๆเลย แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นร้อนจนถือไม่ได้ หน้าจอยังคงเป็นอัตราส่วน 21:9 นะครับ ขนาด 6.1 นิ้ว เป็น OLED ครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus ไม่ใช่ 4K แบบ Xperia 1 3 นะครับ แต่ก็มากับ refresh rate ที่ 120 Hz ครับ 449 ppi แต่การใช้งานต้องบอกว่าชอบนะครับ ความคมชัดสีสันดีงามเลย คุณภาพ Sony เขานี่แหละ ดู YouTube Netflix เองก็รองรับ HDR หมดเลยนะครับ ในโหมดภาพสามารถปรับได้นะครับ มาค่าเริ่มต้นเป็น Standard Mode นะครับ สามารถเลือกปรับ Auto Creator ได้ ก็จะทำให้เล่นคอนเทนต์บางแอปเนี่ยใกล้เคียงกับความจริงที่สุดนะครับ หรือจะไปใช้ Creator Mode เลยก็ได้นะครับ ซึ่งแตกต่างกันตรงที่ Standard Mode เนี่ยภาพจะออกไปทางโทนเย็นนะฮะ Creator Mode เนี่ยจะออกไปทางโทนอุ่น ถ้าชอบจอสีสดๆ ไปที่ Standard Mode เลย ถ้าอยากได้คอนเทนต์ที่สีตรงกับความเป็นจริงนี่ก็คือ Creator Mode ครับจะมีติดก็อยู่ที่เรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับ ที่ต้องบอกว่ายังทำได้ไม่ดีนักเมื่อเทียบกับเรือธงแบรนด์อื่นๆเขาเวลาใช้กลางแจ้งก็มีความมองยากระดับหนึ่งครับลำโพงมี 2 ตัวแบบคู่หน้านะครับ ด้านล่าง 1 แล้วก็ตรงที่คุยโทรศัพท์อีก 1 ความดังและคุณภาพเสียงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นเรือธงเนี่ยจริงๆก็น่าจะดีได้กว่านี้
ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นว่าตรง
ด้วยไซส์เครื่องที่เล็กขนาดนี้ก็ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์ซึ่งผมว่าโอเคนะครับ ด้วยความที่ตัวเครื่องเบาแล้วก็บางขนาดนี้ และก็ใช้งานได้อึดเลยนะครับ จากการใช้งานแบบทั่วไปเนี่ย ผมใช้ทั้งวันครับ โดยที่ไม่ต้องโหยหาการชาร์จแบตเท่าไหร่ เฉลี่ย screen on time อยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมง up นะครับและในกล่องเองก็ให้ที่ชาร์จมาที่ 30 วัตต์ ก็ถือว่าตอนนี้maximum ของ Sony แล้วนะครับ ชาร์จจาก 0% เป็นเวลา 30 นาทีเนี่ยได้แบตกลับมาอยู่ที่ 53% ครับ และเต็มเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกับอีก 50 นาที ใน part ของกล้องต้องบอกว่าเป็นเซตเดียวกับ Xperia 1 Mark III นะครับ นั่นก็คือเลนส์หลัก 12 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 ล้าน แล้วก็ Tele 12 ล้านครับ 2 ระยะที่ 3 เท่า แล้วก็ 4.4 เท่า หายไป 1 เลนส์นะครับ นั่นก็คือเซ็นเซอร์วัดระยะ TOF และกล้องหน้าเองก็เหมือนกับ Xperia 1 Mark III ครับที่ 8 ล้านพิกเซล และอีกอย่างที่เหมือนกันก็คือปัญหาเรื่องความร้อนนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะเวลาใช้งานกลางแจ้งจะร้อนไวมากครับ แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปรีวิว Xperia 1 Mark III นะครับในเรื่องของกล้องนะฮะเพราะว่าการใช้งานโหมดต่างๆ คุณภาพนี่เหมือนกันเลยครับ ซึ่งอยู่ในคลิปรีวิวนั้นแล้ว ส่วนคลิปนี้ผมขอเอาตัวอย่างภาพ Xperia 5 Mark III มาให้ชมกันดีกว่า
ไม่เขาไม่ดุ เอาดึงไปดึงไป เฮ้ยน้องสะบัดน้องกัดไม่ออกอ่ะกัดไม่ขาด กินกันหนักหน่วง อ้าว อันนี้กินได้เปล่าเราอ่ะ กินได้แค่ใบใช่ไหม เขากินได้แค่ใบใช่ไหมคะพี่
ในด้านซอฟต์แวร์เป็น Android 11 นะครับ ครอบทับด้วย Sony Skin นะครับ ซึ่งโดยรวมการใช้งานแล้ว clean มาก ๆ ค่อนข้างใกล้เคียงกับ Stock Android เลย จะมีบางอย่างที่หน้าตาแปลกไปนะครับ อย่างใน Setting เองก็จะไม่เหมือนกับ Stock Android แล้วก็มีฟีเจอร์พิเศษเจ๋ง ๆ อย่าง Side Sense นะครับ อันนี้เป็นการแตะขอบมันจะมีแถบเล็ก ๆ อยู่นะครับ ตรงขอบแตะ 2 ครั้งเนี่ย มันจะเป็นการเปิดคีย์ลัดขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลายคำสั่งรวมไปถึงหลากหลายแอปที่เรา customize ได้ การใช้ 2 แอปบนหน้าจอเดียวก็ทำออกมาดีเลยนะครับ ด้วยความที่หน้าจอเนี่ยเป็นอัตราส่วน 21:9 ด้วย ก็เลยได้พื้นที่ที่ค่อนข้างเต็มเลยสำหรับ 2 แอป Always on Display ก็มีให้นะครับ จะเปิดไว้ตลอดหรือว่าจะเป็นเวลาเราหยิบโทรศัพท์แล้วเปิดก็ทำได้ แอปธนาคารใช้งานได้ไหมต้องบอกว่าใช้งานได้หมดเลยนะครับ จากที่ใช้มาก็ไม่มีปัญหาครับ และในขณะที่คลิปนี้ on แล้วเครื่องไทยมาแล้วนะครับ Xperia 5 Mark III นะครับมากับราคาเปิดตัว 34,990 บาทครับ คุณผู้ชมคิดว่าราคาสูงไหมลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ถามว่าผมชอบ Xperia 5 Mark III ไหมต้องบอกว่าชอบนะครับ คือให้ประสบการณ์เหมือนกับ Xperia 1 Mark III เลยนะครับ ในขณะที่ถือง่ายนะครับพกพาง่ายแล้วก็เล่นมือเดียวได้สบายๆ สเปคถึงจะลดทอนมาจาก Xperia 1 Mark III แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีงามอยู่นะครับ ใช้งานต่างๆ เล่นเกมต่างๆ ก็ลื่นนะครับ มีความร้อนอุ่นๆ เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ หน้าจอคุณภาพเยี่ยมอัตราส่วนที่ไม่เหมือนใครนะครับ มีเพียงแค่ความสว่างที่น้อยไปหน่อย แบตเตอรี่อยู่ในเกณฑ์อึดที่ดีเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องนั้นก็สำหรับผมกล้องของ Xperia เป็นกล้องที่เรียกว่าปรับได้เยอะที่สุดแล้วในบรรดากล้องมือถือทั้งหมดนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบใช้ในด้าน manual คือถ้าใช้ manual ถ้าใช้ปรับเองเนี่ยคุณจะสามารถดึงความสามารถของกล้อง Sony Xperia ออกมาได้เยอะมากๆนะครับ ส่วนด้าน Point and Shoot หยิบขึ้นมาถ่ายเลยอย่างเงี้ยผมว่าแบรนด์อื่นๆ ยังคงทำได้ดีกว่านะฮะเล่นง่ายกว่าเอาง่ายๆ เอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นแฟน Sony นะครับ หรือว่าใครที่ชอบ Xperia 1 Mark III แต่รู้สึกว่ามันใหญ่มันสูงไปนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ Xperia 5 Mark III อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งข้างปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีสมาร์ทโฟนหรือ gadget อะไรเจ๋งๆ มารีวิวให้ชมอีกในคลิปหน้าติดตามไม่ดีเลยกับผม QTaymee คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ